สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูแนวทางสลากอย่างเช่นเคยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำเสนอต่อต่อไปนะคะ มาดูบ้านไผ่เมืองพลค่ะ เลขท้ายสองตัวนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง เก้า เก้า สองเลขใดที่ถูกใจท่านก็พิจารณาเอาเองนะคะ เดี๋ยวมาดูม้าสีหมอกกันบ้างนะคะ ม้าสีหมอกนะคะ ชุดเด่นนะคะ สี่ถึงหก แนวทาง เลขท้ายสองตัวนะคะ สี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด แปด สี่ หก สาม สาม หก หก แปด แปด หก ชุดเด่นนะคะ ศูนย์ถึงเก้า นะคะก็ได้แนวทางเลขท้ายสองตัวดังนี้นะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า นะคะ เลือกตามอำเภอใจท่านเลยนะคะ ชอบเลขไหนก็จัดไปเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ จะพาท่านไปชมเลขเด็ดเลขดังแถวไหนบ้างนะคะ ก็รอรับชมกันได้นะคะ คลิปนี้ต้องไปก่อนค่ะ ลาก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ